Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะพ่อเอ็ม
ครับสวัสดีครับ เครียดเลยออมเล็ตหายตัวไปอีกแล้ว
ไปไหนก่อน
เราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไม่ได้อะไรไปด้วยติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย
วันนี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เฌอเบ็ทออมเล็ตไปไหน หนูไม่ได้ทำอะไรเราเรื่องของเรื่องนะครับก็คือว่า เนี่ยเรามาที่ป๊อปมาร์ทแล้วแล้วก็มาซื้อ แล้วก็เนี่ยเราซื้อกล่องตัวนี้
อันเนี้ยแม่อ้วเป็นคนซื้อใช่ไหมพ่อเอ็ม
ซื้อแล้วไม่รู้ไปแกล้งเขาเนี่ย
ไปหยอกเขาว่าเดี๋ยวจะเอาไปขายต่อ
แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ไปบอกเขาว่าอะไร
บอกว่าเดี๋ยวซื้อที่ซื้อมาไม่ได้ซื้อให้ออมเล็ตนะจะเอาไปขายต่อ
แล้วเขาก็เลยหนีไปเนี่ยแล้วถ้า
หาไม่เจอ
เขาแอบเขาจะแล้วจะเจอเขาไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิพ่อเอ็มอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อะไรถล่ม
เสียงบันไดเลื่อนหรือเปล่า
ใช่ไหมเอ็ม เฮ้ยใช่ไหม
ไม่รู้
ตกใจเลยแรงมากเลยพ่อเอ็ม ตอนนี้นะคะก็ลิฟต์นะคะ พ่อเอ็มลิฟต์ตกเมื่อกี้น่ากลัวมากแต่ออมเล็ตอะอยู่ไหนก่อน
เออเขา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 น่าจะตกบันไดเลื่อนอ่ะโอ้ไม่รู้ได้ถ่ายไปไหม
ไม่ได้ทายกลัว
เนี่ยคนเขาตกบันไดเลื่อนเนี่ยเพื่อนๆดูดิคนลุมเต็มเลย
ไม่เอาอะไม่อยากดู
ออมเล็ตก็หายไปเนี่ย
ออมเล็ตหายไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคนเต็มเลย
เมื่อกี้มีผู้ชายไม่รู้คนต่างชาติเปล่าตัวใหญ่ ตกบันไดเลื่อน ถามเลยก่อน ไม่รู้ว่าไปแกล้งเขา
หยอกนิดเดียวเอง อย่างนี้เรากลับบ้านแล้วออมเล็ตจะไปไหนอะ เฌอเบ็ทลองไปหาพี่ออมเล็ตเดี๋ยวลูก ฮะเฌอเบ็ทงอจะกินน้ำ
ต้องแยกกันหาแล้วแหละ
ทำไงดี แต่เมื่อกี้เหมือนเขาออกมาป่ะพ่อเอ็ม ฮะ หาไม่เจออะ หาออมเล็ตไม่เจอเลยนะคะ ทำไงดี ออมเล็ตไปไหนอ่ะ แม่อูหาออมเล็ตไม่เจอทำไงดี ออมเล็ตไปไหนน้อง เอาไงอ่ะพ่อเอ็ม
ไม่รู้อ่ะดิ
ต้องเดินเข้าไปข้างในปะ
ยังไง
ออมเล็ต
เดินหนีเรา
นี่นี่เจอแล้วนี่
เขาเดินหนีเราอยู่
ไปไหนมา ไม่ลูกไปไหนมา ไปห้องน้ำแล้วทำไมไม่บอก
โกหกแล้ว
เนี่ยหานานมากแล้วน้ำเล็ต
แล้วเมื่อกี้คนเขาตกบันไดเลื่อนนึกว่าออมเล็ตไปดูดิเนี่ย
ไปดูไหม
คนเขาตกบันไดเลื่อนนะ อย่าเพิ่งหยุดก่อนทำไมไปไม่บอกพ่อแม่ถ้าเป็นคนที่ตกบันไดเป็นออมเล็ตอะทำไง
หยุดใจเย็นๆ อืม
นะ
ชอบเดินหนี
ผู้คนเขาตกบันไดเลื่อนดังตุ้ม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 เลย
อันตรายมากเลยนะออมเล็ต
อ้าว
เขาไว้นี่ยังพ่อเอ็ม ไปแล้วมั้ง แม่อุจะพาไปดูนะเพราะว่าออมเล็ตอ่ะ
นี่เขายังปฐมพยาบาลอยู่
เนี่ยเขาปฐมพยาบาลอยู่เลยนะนี่นี่ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมออมเล็ตเห็นไหม
นี่แหละไกลจากพ่อแม่ฮะ
ถ้าเป็นอ่ะถ้าถ้าถ้าโดนแบบนี้ทำไงหืม
อันนี้ตกลงจะให้เอาขายใช่ไหม
ถ่ายไหม
คิดว่าเขาพูดจริงพูดเล่นถามจริงโตป่านนี้แล้วอะ มาม่าเคยขายแล้วเนี่ยเคยขายเหรอเสื้อผ้ายังขายไม่ได้เลย นี่เขาก็ซื้อมาให้เนี่ยเขาจะซื้อทำไมเนี่ย ถ้ามาม่าจะขายเขาจะขายอันนี้ นี่
เออเนี่ยแม่อุขายอยู่
อันนี้เขารู้ว่าออมเล็ตชอบเขาถึงซื้อมาให้เนี่ย เอาไหม พูดเล่นพูดจริงอ่ะแยกแยะได้แล้ว
ก็ยังทำตัวไม่ดีเหมือนเดิม
โตแล้วแล้วไปจับไปพิมพ์ของเขาเดี๋ยวเขาหล่นนะ
รู้จักกลัวมั้งไหมเห็นไหมเห็นพี่เขาโดนไหม น่ากลัวขนาดไหนออมเล็ต
เออ
ฮะที่หลังอย่าไปไหนคนเดียวนะเข้าใจปะ
เขาเจ็บขาเนี่ย
เข้าใจไหมเข้าใจที่พูดไหมแล้วออมเล็ตเดินไปที่ห้องน้ำอ่ะ ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาทำไงฮะ
เข็นรถเข็นไปแล้วเขาเขาเข็นรถเข็นไปแล้ว
เออเขาเข็นรถเข็นไปแล้วใช่ไหม
แรกก็นึกว่าออมเล็ตหรือเปล่าโอ้โหเป็นห่วง อันนี้จะแกะไหม แมรี่จะแกะเองกับมือไหมหรือจะให้แม่อู้ขายอยากให้แม่อู้ขายเหรอ
บอกมาบอกลูกไปแล้วว่าบอกว่าจะขาย
เขาพูดเล่น เขาพูดเล่นเขาพูดเล่น ถ้าเขาขายเขาไม่ซื้อมาหรอกแบบนี้ขายใครเขาจะเอาแฮร์รี่พอตเตอร์มีแต่ออมเล็ตที่ชอบ แล้วก็แฟนคลับรุ่นเก่าๆแฮร์รี่พอตเตอร์มันเป็นการ์ตูนสมัยเราสัก เป็นนิยายก่อนแล้วมาทำเป็นหนังแต่ออมเล็ตเขาไปดูแล้วเขาชอบมากดูเป็นสิบสิบรอบ
ดูตาบวมเลยนะ
อ่ะถือไว้ ถือไว้กอดไว้เลย มาม่าก็ไม่ขายหรอกขอบคุณมาม่ายัง ตั้มเต็มใจหน่อย
ผ่อนด้วยนะผ่อนนะตังมาผ่อนด้วยนะ
เต็มใจหน่อยมองกล้อง
มาบอกว่าจะไม่ให้ลูกเอา
มองว่ามาม่า
เอาเอาเงินไปโรงเรียนเนี่ย
เอาถือไป ถือกล่องนั้นเลย ไม่อยากจ่ายเหรอ
กินเด็ดนะ
งั้นก็ไม่ต้องเอาเอาไปขายจบ
มาบอกลูกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วออมเล็ตได้บอกเขาบอกว่า
ไม่ต้องเอาเงินไปโรงเรียนจะมา
แล้วออมเล็ตได้บอกเขาบอกว่าออมเล็ตจะผ่อนเหรอไม่รู้ออมเล็ตบอกเหรอ
อืม
ตอนแรกเพื่อนบอกว่าไม่เอาแล้วแม่มาซื้อมาแล้วเนี่ยตั้งสี่พันเนี่ย แล้วออมเล็ตเขาบอกเขาว่าเขาจะผ่อนเหรอ
ไม่ผ่อนหรอกว่าเอ็มจะเอาตังค์ไหนมาผ่อน
เออ
ก็แม่บอกว่าไม่ให้เอา
ออมเล็ตได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละสามสิบ
เอาจริงนะ
ชาติหนึ่งก็ไม่หมด
พ่อเอ็มเฌอเบ็ทนี้ไม่เคยได้อะไรเลยนะครับ
ไม่เคยโวยวาย
ไม่เคยเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี บอกว่าแม่อูนะรักพ่อแม่อูกับพ่อเอ็มรักแต่เฌอเบ็ทนะไม่เคยได้อะไรเลยนะมีแต่ออมเล็ตอะได้อยู่คนเดียว
เนี่ย แล้วคอเนี่ยไม่สวยเลย
เออบอกแล้วว่าไม่สวยออมเล็ตก็จะเอา
ฮะถือไว้ เอาไปไม่ต้องผ่อนหรอกมีตังค์ผ่อนหรือไงตัวแค่เนี้ย
ย้ายพ่อเอ็มผ่อน
ว่าลูกไม่
ตั้งใจทำงานหน่อยพี่บอ
เขาบอกว่าลูกไม่ต้องเอาตังค์ไป
เอาไปอันนี้เอาไป อ่า ถือเลยไป
คนละกล่อง
ไปส่วนเราก็ กินข้าวคลุกน้ำปลา
<laughs> พ่อเอ็มเขาจะเอาแก้วออกจาก
พ่อเอ็มอยากไปขโมยเบบี้มอลลี่จัง
กล่อง เต็มเลยนะพ่อเอ็มเนาะ
เขาทำไมเขาไม่กระจายบางคนนะได้เป็นสิบยี่สิบกล่องนะ
สวยๆทั้งนั้น ไม่เขาลงทะเบียนกี่กล่องพ่อเอ็ม
ฮะ
เขาสุ่มมาได้นะกว่าเขาจะลงทะเบียนได้
ไม่บางคน ลงบางทีเขาแย่งกันเวลาเขาแย่งกันจองอ่ะมันก็ต้องแบบ จองได้คนละอันเนาะออมเล็ตเนาะไม่ใช่แบบคนหนึ่งได้เป็นสิบสิบมันก็เยอะเกินไป
บ้าหนึ่งบล็อกไง box set อะ
โอ้คนนั้นเขายืนอยู่รอบเขามีเป็นถุงถุงถุงอ่ะมีแต่
จริงเหรอ
มีแต่นั้นหมดเลย
อยากได้อะอยากได้กระเป๋าอะ
ไม่เปลี่ยน สวยมากเลยนะ
อืมโอเคเนาะ
แม่อูได้ถ่ายไปไหม
ไม่ได้ถ่ายไม่กล้าถ่ายเขาว่าเอา
คนเขาถ่ายรูปกันเต็มเลย
ไปกลับบ้านดีกว่าพ่อเอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเลยเห็นเห็นตรงถือแล้วเออมันคายเบบี้ดอกไม้ด้วย
อืม
แม่อูแม่อูเดี๋ยวให้ออมเล็ตพาไปซูมพาออมเล็ตพาไปซูมดูรุ่นใหม่หน่อยดิ เขาเรียกอะไรเบบี้มอลลี่ให้แม่อูพาไปซูมหน่อยแม่อู
นะ
ซูมซูมทีนึงเดี๋ยวพ่อพาไปซูมนะแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปไปออมเล็ตพาไปซูมหน่อย พาไปซูมหน่อยอยู่ตรงไหน นี่ครับร้านป๊อปมาร์ทคือคนเยอะมากนะช่วงนี้เป็นกระแสนะ
ถ้าใช่ป๊าป๊ากิน
ไอตัวลาบูบูนะ
คลุกน้ำปลา
อ่ะ ป๊าป๊าไม่กินหรอกอ่ะแต่มันก็หลายตังค์ออมเล็ตก็ต้องตั้งใจ ไหนพาไปชี้หน่อยดิตัวไหนมาไอตัวเบบี้อะไรนะเบบี้อะไรนะลูก เบบี้มอลลี่เหรอตัวไหนตัวไหนพาไปดูหน่อยสิ นี่แม่อูได้กล่องนี้มาก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ไหนไหนไหนขอซูมไม่เข้าไปแล้ว รอคิว ยังไงพ่อเอ็มเจอแล้วพ่อเอ็มเจอแล้ว เนี่ยเนี่ย เนี่ยในเนี่ยเป็นเบบี้มอลลี่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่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 เห็นไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อซูมให้ดู นี่ นี่นะดูเลยน่ารักมากเลย
แต่เห็นเขาเขียนว่าเบบี้มอลลี่สอง
ใช่เนี่ยเบบี้มอลลี่หมดเลยเนี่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 ยอยากได้มากเลยเนี่ย เดี๋ยวไว้ไว้ไว้รอเขามารอบหน้าแล้วกันนะเออก็ได้ไปคนละกล่องแล้วนะครับก็ ไปตังนะเดี๋ยวเรากลับไปแกะกันเนาะ โอเค ออมเล็ต แล้ววันหลังอ่ะ อย่าวิ่งหนีนะห้างมันใหญ่เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ มันอันตรายรู้ไหม รู้ไหมคะมองหน้าดิคุยกันน่ะ โตแล้วนะลูกเก้าขวบแล้วนะคะ นะเดี๋ยวก็ขึ้นป สี่ ป ห้า ป หกเดี๋ยวก็เป็นพี่คนโตแล้วรู้ไหม โอเคนะอ่า
เป็นพี่คนนี้
เออพี่คนเล็กไม่มีหรอกโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเพิ่มไปละออมเล็ตก็ได้แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเดี๋ยววันไหน ใครอยากดูก็กดหมายเลขอะไรดี
ทำไมอยากเปิดเลยอ่ะ
เนี่ยใครอยากดูกดหมายเลขอะไรออมเล็ต กดหมายเลขหนึ่งให้ออมเล็ตหน่อยนะครับ
อันนี้มีตัวแรไหมอ่ะ
นะ
ถ้าใครไม่ได้ดูกฎหมายเลขสอง
โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับว่าอยากดูไหมถ้าอยากดูก็จะแกะให้โอเคสำหรับคลิปนี้เพิ่มไปละนี่ครับป๊อปมาช่วงนี้ก็มาเที่ยวบ่อยนะครับ
ทำไมอยากลองแกะกล่อง
เสียเงินตลอดเลยนะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายใช่ไหม บ๊ายบาย